ครับ พามาดู Toyota Revo นะฮะ อัปเกรดหลอดไฟนะฮะ ของเดิมนะครับเป็น H4 ธรรมดาฮาโลเจนนะครับ เปลี่ยนเป็น LC1 ตัวท็อปประกัน 2 ปีนะครับ สว่างกว่า 4-8 เท่านะครับ ตัวนี้ 9,000 นะครับ พัดลม 9,000 รอบนะครับ เม็ดชิปใหญ่โตขนาด 4.0 มิลเลยนะครับ นะฮะรับประกันยาวนานถึง 2 ปีเต็มนะครับ รองรับระบบ CAN bus ด้วยนะฮะ เปิดไฟครับ เปิดไฟให้แสงสีขาว 6,000K นะครับ ถูกต้องตามกฎหมายของเดิมมา 10 กว่านะฮะ นี่ขึ้นไปถึง 55 57 แล้วตอนนี้ฮะความสว่างนะฮะ เป็นไงครับ LC1 นะครับ นี่ฮะ สวยงามเลยนะครับ 6,000K ถูกต้องตามกฎหมายครับผม มีประกันยาวๆถึง 2 ปีเม็ดชิปใหญ่ๆครับสำหรับใครสนใจนะครับ inbox สอบถามนะครับ ทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ ติดตั้งหลอดไฟทุกรุ่นนะฮะ เราทำการ ตั้งไฟให้ฟรีนะฮะ ด้วยเครื่องตั้งไฟมาตรฐานกรมการขนส่งนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ลาไปก่อนครับ